สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผม สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมาครับผม หากชมคลิปและถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้เลยนะครับผมมีมากมาย หลายคลิปกันเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของวันนี้นะครับผมผมจะพามาทำแกงส้มปลาหมึกยัดไส้กับหน่อไม้นะครับผมหน่อไม้ดองนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับผมตามมาชมกันเลยครับผม แกงอะไรก็ไม่วันนี้
ยัดไส้ปลาหมึก
อ่ะแกงปลาหมึกยัดไส้กับหน่อไม้ดองใช่ไหมแกงส้มใช่ไหม
แกงส้ม
โอเคครับเป็นแกงส้มครับผมนี่เลยนะครับผมเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแนะนำทีละอย่างนะครับ ครับผมอย่างแรกนะครับผมก็เป็นหมูสับนะครับผมที่แม่หั่นมาตอนต้นคลิปนะครับผมและตอนนี้แม่หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีปลาหมึกนะครับผมที่แม่ทำล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอามายัดไส้เลย
อ่าแล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับผมมีพริกนะครับมี
กิมิน
ขมิ้นมีกระเทียมนะครับผม
นี่อย่าง
อันนี้หน่อไม้ดองดองเองนะ
เรามาแกแม่ดองว่ะ
อันนี้หน่อไม้ที่แม่ดองเองครับผม
ข้าวจั่วจั่ว
แล้วก็กะปิแกงนะครับผม อืม
เราใจคือแกงอย่างดี
ใช้กะปิสำหรับแกงอย่างดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผมอันนี้แม่นะครับเอาปลาหมึกนะครับ มายัดไส้หมูหมูสับหมักนะครับผม แกงประมาณกี่ตัวไหมวันนี้
โลนึง
ประมาณโลนะ อันนี้
อืม
ซื้อมาโลกี่บาทแล้วนี่
ร้อยร้อยหกกว่านั้น
อันนี้ซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ที่ยังไม่ได้ยัดประมาณยี่สิบตัวนะ
น่าว่าไม่ใช่ยี่สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดตัว
อืมเกือบประมาณยี่สิบหรือว่าเกือบเกือบยี่สิบตัวนะครับผม อ่าให้เลยสักตัวทีอยู่เป็นปลือ ขออภัยนะครับ ผมกล้องอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะ อืม
บังให้เรียบร้อยก่อน
บั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
ใส่หมูถึงมันแดน
อืม
บังไว้เสร็จเหลือ
อ่า ประมาณนั้นนะครับผมหนึ่งกิโลนะครับร้อยหกสิบบาทนะครับผมวันนี้นะ
บางตัวกับไข่เนี่ยไข่ออกมา
อืม อ่ะ ครับผมประมาณประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปทำให้เสร็จทุกตัวก่อนนะครับ ตำเครื่องแกงส้มครับผม ตัวนั้นจะคิดไม่มีได้มั้งนี่
อืมก็มั่วเจียมโลเพชรเกลือ
หอมแดงกระเทียมขมิ้นพริกเกลือนะครับ แบบแบบดั้งแบบดั้งเดิมเลยนะครับผม สูตรแกงส้มแกงเหลืองแบบดั้งเดิมเลยนะครับผม อันนี้ผ้าสะอาดนะครับเพิ่งซักมานะครับ ถ้าหาดูตามอินเทอร์เน็ตจะเห็นเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นสูตรแกงส้มแกงเหลืองดั้งเดิมนะครับผม
อืม
อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับผมตำตำตำไปจนมันเหลกมันละเอียดนะครับผมแล้วก็ค่อยนำมาใส่กะปิกะปิแกงอย่างดีเหมือนเดิมครับผม
อืม
ละเอียดแล้วก็เติมกะปินะครับผมแล้วก็นำไปโขลกอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม ให้ถึงเจ็ดร้อยไวๆนะครับผม ครับผมตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมน้ำเดือดแล้วรอใส่เครื่องแกงนะครับ
น้ำจะเต็มที่นะ
น้ำเดือดแล้วใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับผม ตามด้วยหน่อไม้ครับ
ปลาหมึกไปใส่หลังมันเปื่อยมันทดหาย แม่หนุ่มมาทุกคน อืม
เติมน้ำมะนาวครับผม มันเติมไม่ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองอยู่แล้วนะครับ อืมรอใส่ปลาหมึกนะครับผม เพราะว่าปลาหมึกมันสุกง่ายที่สุดแล้วนะครับ ได้เวลาเติมปลาหมึกแล้วครับผม ไม่ต้องคนก็ได้ กดให้พอจมๆน้ำนะครับผม ไม่ต้องคนเยอะนะครับ ได้แหละ
ใส่หมูลงไปลงไปต้องให้หมูสุกดี
อ๋อ อันนี้มันอย่าลืมว่ามันมีหมูอยู่ด้วยนะครับ หมูมันสุกช้ากว่าไอ้เจ้าปลาหมึกนิดนึงนะครับ อ่ะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือก็รอแค่ไฟทำงานนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม เริ่มสวยแล้วนะครับ หมึกเริ่มสุกนะครับ แต่หมูข้างในน่าจะอีกสักนิดนึงนะครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวข้ามไปดูตอนเสร็จกันเลยก็ได้ครับผม ให้แม่ยกลงมาเลยครับ เสร็จแล้วครับผม แกงส้มหมึกยัดไส้หน่อไม้ดองนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีกล้องอีกรอบครับผม ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการชิมนะครับผมนี่ครับผม ก่อนจะนำเสนอนะครับ แกงส้มปลาหมึกนะครับนำเสนอสับปะรดนี่ก่อนนะครับผม ลูกเท่าหัวนะครับผม
เย่บอกหัวละปุ๊บ
ลูกใหญ่มากครับผม ขนาดมองในกล้องยังใหญ่นะ กิโลได้ก็รู้นี่
เจ็ดหลูแปดหลู
เจ็ดแปดกิโลได้นะครับ ไม่เกินนะครับผม
อืม
มันใหญ่มากๆครับผม เมื่อปีปีก่อนๆนะครับ ปีก่อนมันลูกไซส์นี้หมดเลยนะครับแต่ปีนี้นะครับ ผมมีแค่ลูกนี้นะครับ ที่ไซส์ใหญ่นะครับผม นะครับผมและวันนี้มีแกงส้มปลาหมึกนะครับ แกงส้มปลาหมึกหน่อไม้ดองนะแล้วก็ห่อหมกกับ ห่อหมกปลาซ่านะ
อ่ะ ขับรถ
ด้วย
ห่อหมกนี่ห่อหมกนี่ใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ผมสามารถเข้าไปรับชมได้นะ
ปลาหมึกนี้ ปลาหมึกนี้มันจืดเลย
ปลาหมึกนะครับ ไม่ต้องล้างเยอะนะครับ ผมเอามาแกงนะครับ ผมล้างเยอะเดี๋ยวมันจะจืดนะครับผม
อร่อยขับรถนะกินกินข้าวกับตำรวจลาบ้านเรา
กินข้าวกับผลไม้อีกแล้วครับผม แล้วก็ห่อหมกปลาสับนะครับ ผมมีอยู่สามห่อนะครับ ผมใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ผม เข้าไปรับชมในช่องตามบีมมาได้เลยครับผมห่อหมกปลาสาก แกงกับหน่อไม้ดองเองนะครับผมวันนี้
ของดีเลยยังไม่รู้
อร่อย
อาหารทะเลนะครับมันอร่อยอยู่แล้วนะครับผม
สับรสอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยครับผมอาหารทะเลนี่ แพงทุกอย่างกัน
อืม
เคยที่บ้านโยโย่โยแค่แค่เหลนะผมตึงเหล่ช่องนี้นะช่องไม้กินได้ครับผม เคยที่มีกิจการเกี่ยวกับอาหารทะเลกับผมส่งมาผมได้นะเดี๋ยวผมโฆษณาให้ครับผม เคยค่อยอาหารทะเลได้แบบนี้
หอมมึก
ช่วงนี้ไม่คิดต่างกับผมส่งของมาได้ครับผมเดี๋ยวโฆษณาให้ครับ
เป็นรอยหอมมึก มึก
เดี๋ยวผมไปตักข้าวกินด้วยดีกว่าครับ
เนี่ยย้อนหม้อมาไม่ได้ดำ ตัวข้างล่างของ แกงจืด
อืม
แกงจืด
ด้วย
จืดจริงๆอะพี่น้อง
ไม่ดูดูเป็นปลาหมึกปลาเหลือง ดูดูร้อย
ไม่มีพักแล้วกินวันนี้เรากินทับรสนี่แทงพัก
ดูจริงๆดู เป็นดูกินไม่ดูด้วย
เรากินทับปลารสแทงพัก คนใต้ เวทมามากเลย
อืม ไม่รู้ดูหยิบมาไหม
อืม
นี่ครับผม หมึกนะครับผมหมึกเน้นๆนะครับผม ตอน ตอนก่อนแกงนะครับตัวมันใหญ่นะครับผมตัวใหญ่สองนิ้วสามนิ้วครับผม พอแกงแล้วตัวแบบเหลือแค่นี้ครับผม
มนุษย์
แต่แกงก็ไม่ได้นานนะครับแต่มันหดไวนะครับผม ความ
เก่ง แกงกุ้งแกงส้มด้วยมนุษย์
โดนความร้อนมันก็แบบ
มากินข้าวกับสับรส สับรสกับปลาหมึก สับรสนี่กะโลเดียวมือเริ่มต้ม มันกินใจสองคนช่วยห้าม
สับปะรดต้องหาเก้า เก้าอี้ไปรองนะครับผมเพราะว่ามัน ใหญ่นะครับผมและมันจะหักลงมานะครับผม และวันนี้มีต้มปลาหมึกด้วยครับผม ต้มปลาหมึกตัวนี้นะครับผมเคยลงคลิปทำคลิปไปแล้วนะครับผมใครยังไม่รับชมนะครับก็พิมพ์ว่าต้มปลาหมึกตามบีมมานะครับผมก็จะเจอนะครับผม ลองค้นหาดูนะครับผม วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับผม ห่อหมกก็ด้วยนะครับผม เดี๋ยว ห่อหมกคลิปที่แล้วนะครับผมทำเป็นแบบ เนื้อปลาสับนะครับผมและคลิปต่อไปกะว่าจะทำแบบ เนื้อปลาชิ้นนะครับผมใครอยากรับชมนะครับวิธีการทำแบบเนื้อปลาชิ้นนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม คอมเมนต์เข้ามาติชมมาพูดคุยกันได้ครับผม
หมูก็ตำได้
หมูกุ้งให้ทำได้ดีนะ
อืม
ทำได้หลายอย่างครับผมเอามาทำห่อหมกตัวนี้นะครับผม
กุ้งกุ้งมันน่าอร่อย
ห่อหมกกุ้งก็น่าอร่อยนะครับผม
กุ้งก็
ห่อหมกกุ้งห่อหมกไข่ปูน่าน่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับผม ไข่ปูยังไม่ได้ลองทำดีนะ
ไม่มีไข่ปู
หายากนะครับผมแต่กุ้งเคยทำมาบ้างแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับผม
เออเออ
เพลงนะครับไข่ปูถ้าว่าใคร อยากเห็นนะครับส่งมาได้ครับผม
งานบ้านเราไม่มี
แถวแถวตลาดนัดมันก็แบบมีแบบ ไม่ไม่ทุกไม่ทุกรอบนะครับผม ห่อหมกไข่ปูบางทีเขาทำมาแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะครับผม
กินแกงปลาหมึกยัดไส้นี่แหละอร่อย
ครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ